สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จัก กับสุดยอดของว่าน ที่มีการบอกต่อเล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ สืบทอดปลูกเลี้ยงกันมาจนถึงปัจจุบัน สามารถที่จะใช้ได้ทั้งกันและแก้ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งสามชนิด มาดูอันดับที่หนึ่งกันครับ อันดับที่หนึ่ง ก็คือพญาว่าน ซึ่งเป็นพืชอยู่ในสกุลของขมิ้น ลักษณะโดยทั่วไป ต้นว่านจะเหมือนขมิ้น ลำต้น สีแดง กาบสีแดง ลำต้นจะสูงใหญ่กว่าขมิ้น มีหัวเป็นแง่งขนาดใหญ่กว่าขมิ้น เนื้อในหัว มีสีเหลืองอ่อน มีกลิ่นหอม รสขม ต้นกาบใบ มีสีแดง ด้านหน้าใบจะมีเส้นร่องกลางใบ สีแดง นี่ครับ ยาวตลอดจนถึงปลายใบ ด้านหลังใบของเขาเนี่ย จะเป็นสีเขียว เส้นร่องกลางใบของเขา จะเป็นสีเขียวอ่อน ดอก จะมีสีขาว ลักษณะคล้ายดอกกระเจียว ประโยชน์และสรรพคุณทางยา จะใช้ในการ แก้ถอนพิษได้ทุกชนิด ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้และปริมาณที่ใช้ ว่านนี้ จะใช้แก้ อาการจากการผิดสำแดง แน่นหน้าอกหน้ามืดตาลาย แก้ผดผื่นคัน ได้ทุกชนิด ใช้ถอนพิษจากการแพ้ พิษจากว่าน พิษจากพืชไม้ที่มีพิษ เช่น ว่านตอด ต้นน้ำเกี้ยง พิษจากเห็ดเบื่อเมา หรือพิษจากอาหาร หรือไม่ว่าจะเป็นพิษจากสัตว์ โดยจะใช้หัวว่านบดและทาบริเวณที่โดนพิษ หรือใช้หัวว่านบดหรือฝนกับสุราโลง หรือน้ำซาวข้าว ใช้ดื่มก็จะหายจากอาการเป็นพิษนั้น และยังใช้ หัวต้นใบของว่าน ต้ม น้ำอาบแก้ผดผื่นคัน ประโยชน์มีมากมายจริงๆครับสำหรับว่านต้นนี้ ซึ่งก็มีบันทึกไว้ในหลายๆตำรา ในด้านความเชื่อ ครูบาอาจารย์ผู้เฒ่าผู้แก่ และในตำราว่าน จัดให้เป็นว่านที่เลิศและสูงด้วยคุณค่า มีอำนาจเหนือว่านทั้งหลาย ถือว่าเป็นสุดยอดของว่านทั้งปวง มีสรรพคุณมากมาย สามารถใช้ได้ทั้งกันและแก้ พญาว่านนี้ท่านว่าปลูกไว้เพื่อควบคุมอิทธิฤทธิ์ของบรรดาว่านทั้งปวง ให้คงสรรพคุณและอิทธิฤทธิ์ของว่านนั้นๆให้คงอยู่มิให้เสื่อมสรรพคุณของว่านแต่ละชนิด พูดง่ายๆก็คือ ปลูกไว้เพื่อควบคุมว่านที่มีอิทธิฤทธิ์ที่จะส่งผลร้ายแก่ผู้ปลูกเลี้ยง หรือผู้ที่เข้าไปใกล้หรือสัมผัสว่านนั้นๆ เช่นว่านผีโพง ว่านดอกทอง สอง เพื่อควบคุมว่านที่ปลูกในสวนว่านนั้นให้คงสรรพคุณ คงอิทธิฤทธิ์ของว่านนั้นๆให้คงอยู่ มิให้เสื่อมสรรพคุณ ซึ่งนักเลงว่านตั้งแต่สมัยอดีต จนถึงปัจจุบันจะมีไว้ในสวนว่านหรือหลังว่านนั้นๆ ท่านว่าพญาว่านเมื่อนำไปปลูกรวมกับว่านชนิดอื่นๆ หรือปลูกในกระถางเดียวกัน จะทำให้ว่านนั้นกลายเป็นพญาว่านไปด้วย ท่านจึงแนะนำให้ปลูกแยกจากว่านชนิดอื่น ไว้ในกระถาง เฉพาะพญาว่าน แล้วให้นำเอาไปตั้งท่ามกลางหมู่ว่านชนิดอื่นๆ จะช่วยปกครองว่านคุ้มครองสรรพคุณ และอิทธิฤทธิ์ของว่านอื่นๆ ทั้งหลายเหล่านั้น ให้คงสภาพไม่เสื่อมสรรพคุณ และยังมีฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองเจ้าของผู้ปลูกเลี้ยงอีกด้วย สมัยก่อนคนโบราณ ผู้ที่จะเข้าเดินป่าเพื่อล่าสัตว์หรือหาของป่ามักจะพกหัวว่านนี้ติดตัวไปด้วยทุกครั้ง เพื่อป้องกันพิษร้ายจากไม้ที่มีพิษ และสัตว์ที่มีพิษ มาดูอันดับที่สองกันครับ อันดับที่สองก็คือว่านขอทองแก้ ซึ่งว่านขอทองแก้นี้ก็จะมีชื่อเรียกอื่นๆ เช่น ว่านขอทอง ว่านแก้ หรือพญาว่านตัวเมีย ลักษณะโดยทั่วไปของว่านขอทองแก้ ต้นและใบ จะมีสีเขียว กาบ หน้าใบ หลังใบ มีสีเขียว หัวของว่านขอทองแก้ จะเป็นหัวเล็กๆ เป็นขอเกี่ยวพันกันเป็นข้อๆ เนื้อในหัวมีสีเหลือง ซึ่งเขาจะมีลักษณะเด่นก็คือ ในส่วนของหัวของว่านเขาครับ ผมอุตส่าห์ ขุดขึ้นมาให้ดูเลยนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่อยากขุดเขาในห้วงฤดูกาล สะสมอาหารของเขาแล้วครับ ซึ่งหัวของเขานี่ จะมี เขาเรียกว่าอะไร หัวของว่านนี่ ยกขึ้นและสอดแทรกกันไป ขอเกี่ยวกันไป จึงเป็นที่มาของ ว่านขอทองแก้ จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับ เกี่ยวขอเกี่ยวข้องกันไป ซึ่ง นี่ก็คือว่านขอทองแก้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เนื้อในหัวของเขาครับ นี่ครับ เป็นเนื้ออย่างนี้ครับ ชัดๆเลยนะครับ เนื้อในหัวของเขา ช่อดอกเหมือนช่อของดอกกระเจียวมีสีขาว ประโยชน์และสรรพคุณทางยา ท่านว่าเป็นว่านที่ทรงคุณวิเศษ ใช้ในทางแก้ถอนพิษ เป็นรองแค่พญาว่านเท่านั้น ว่านขอทองแก้นี้สามารถแก้ถอนพิษจากการแพ้ หรือถูกพิษจากว่าน ถูกพิษจากพืชที่มีพิษต่างๆและยังสามารถแก้ถอนพิษไม่ว่าจะเป็น พิษ เบื่อเมาจากเห็ด หรือ อาหารที่เป็นพิษหรือพิษจากสัตว์ ก็สังเกตเมื่อผู้ใด ได้ไปสัมผัสพิษไม่ว่าจะพิษจากพืช เห็ดอาหารหรือสัตว์มีพิษ โดยปกติ จะมีอาการวิงเวียนศีรษะ อาเจียนหรือท้องร่วง หรือมีอาการตาแข็งพูดไม่ได้ความ เวียนหัวบีบหัวใจ แสดงว่าถูกพิษร้ายอย่างใดอย่างหนึ่งท่านก็ให้นำหัวว่าน มาทาหรือฝนกับสุราโลง หรือน้ำซาวข้าว แล้วให้ผู้ที่ได้รับพิษดื่ม จะสามารถแก้อาการที่เป็นอยู่ จนหาย หรือปลอดภัยได้ ท่านยังกล่าวไว้ว่าว่านขอทองแก้นี้ใช้แก้ทางคุณไสยมนต์ดำ ยาสั่ง หรือผู้ที่ถูกน้ำมันพราย โดยใช้ว่านขอทองแก้ ร่วมกับรากของกล้วยน้ำว้าว่านมหาเมฆและว่านรางจืด ใช้ในการถอนพิษ ยาสั่ง หรือว่า น้ำมันพรายได้ ในด้านความเชื่อท่านว่าว่านนี้เป็นว่านที่ทรงคุณวิเศษ ช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคลและป้องกันพยันตรายทั้งปวง เชื่อว่าผู้ใดที่โดนคุณไสย ให้นำว่านขอทองแก้ ฝนกับน้ำ ซาวข้าวแล้วดื่มจะทำให้อาเจียนคลายมนต์ดำ นิยมปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านเพื่อ ปกป้องคุ้มครองพยันอันตราย ไม่ให้เข้ามาในอาณาบริเวณบ้าน และยังเป็นเมตตามหานิยมชั้นยอดอีกชนิดหนึ่ง ในบางตำราท่านว่าหากคนถูกเสน่ห์ยาแฝด ซึ่งจะแสดงอาการง่วงซึม ท่านให้นำหัวว่านขอทองแก้นี้ไปบดผสมกับน้ำสาวข้าวแล้วให้ดื่มกิน จะทำให้ผู้นั้นนอนหลับไป พอตื่นจากการนอนหลับ ก็จะรู้สึกตัวและหายจากอาการที่ถูกเสน่ห์นั้น กลับมาเป็นคนปกติ อันดับที่สาม ซึ่งผมได้ปลูกไว้ลึกเข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปแล้วถ่ายให้ดูใกล้ๆ อันดับที่สาม ก็คือว่านพัตบะ ลักษณะโดยทั่วไป ว่านพัตบะเป็นพืชในสกุลของขมิ้น ต้นและใบเหมือนขมิ้นอ้อย ต้นใบ มีสีเขียว ด้านหลังใบเป็นสีเขียว ด้านหน้าใบ จะมีขน นุ่มๆ ด้านหลังใบของเขา จะมีขน นุ่มๆ ซึ่งเราสามารถ เอามือไปสัมผัสได้ ในส่วนหัวของเขา จะเหมือนหัวของขมิ้นอ้อย แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย หัว มีรสเผ็ดร้อน ฉุนจัด เนื้อในหัวเป็นสีขาว ประโยชน์และสรรพคุณทางยา ท่านว่าใช้กินแก้อหิวาตกโรค แก้ปวดท้อง ท้องเสียอย่างรุนแรงและเฉียบพลัน ผู้ที่มีอาการจุกเสียด แน่นท้อง บิด มีเชื้อ ท่านให้นำหัวว่าน ตำผสมกับสุราโลง หรือน้ำสาวข้าว กินเข้าไปสักครู่ก็จะหายจากอาการนั้น ในสมัยโบราณ หญิงที่คลอดยาก ท่านว่าให้เอาหัวของว่านตำผสมกับน้ำสุราโลง กินจะสามารถทำให้มีลมเบ่ง และคลอดบุตรง่าย ในด้านความเชื่อ ท่านว่าเป็นว่านที่มีคุณพิเศษในตัว ครูบาอาจารย์ผู้เฒ่าผู้แก่ เชื่อกันว่า ว่านนี้มีธาตุประหลอดสะสมอยู่ ในทุกส่วนของต้นว่าน โดยเฉพาะหัวของว่าน ซึ่งเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีเทวดาปกปักรักษาอยู่ มีฤทธิ์ในการป้องกันผี ป้องกันคุณไสย ป้องกันเสนียดจันไร ป้องกันภายน้ำ ภายบก ภายอากาศ สามารถใช้ป้องกันพูดผีปีศาจ อมนุษย์ได้ทุกชนิด ซึ่งว่านพัตบะนี้สามารถ ใช้ได้ทุกส่วนของต้นว่าน ไม่ว่าจะเป็นใบ ต้น หรือหัวของว่าน หรือแม้แต่ดินบริเวณ ที่ปลูกว่าน ท่านว่าเมื่อนำดิน บริเวณที่ปลูกว่าน ซัดไปยังผู้ที่ถูกอมนุษย์สิงสู่อยู่ จะสามารถขับไล่ให้ออกได้ หากนำว่านนี้พกติดตัวไป ท่านว่า ภูตผีปีศาจอมนุษย์ทั้งหลาย จักเกรงกลัวหลีกหนีให้ไกลห่าง ไม่กล้าสำแดงอิทธิฤทธิ์ หรือฤทธิเดชอภินิหารใดๆให้เห็น คนในสมัยโบราณท่านว่าผู้ที่ถูกอมนุษย์สิงสู่อยู่ พอมองเห็นผู้ที่มีว่านหรือถือว่านพัตบานี้เข้ามาใกล้ มักจะแสดงอาการเกรงกลัวให้เห็นเป็นพิรุธขึ้นมาทันที แล้วก็จะรีบบอกความต้องการที่มารบกวน แล้วก็รีบออกไป ท่านยังกล่าวอีกว่า เมื่อมีเด็กนอนสะดุ้งผวา ท่านให้เอาว่านนี้ผูกข้อมือ ก็จะทำให้นอนหลับสบาย รวมทั้งผู้ใหญ่ ครั้นเมื่อหลับตาลงแล้วเห็นแต่ภูตผีปีศาจ ท่านว่าให้เอาว่านนี้ใส่ไว้ใต้หมอน ก็จะหายจากอาการดังกล่าวได้ สำหรับในรายที่เข้าองค์ทรงเจ้า ถ้านำหัวว่านชนิดนี้ไปถามว่าว่านนี้คือว่านอะไร หากเป็นเจ้าเข้าทรงจริงๆ จะรู้จักและบอกชื่อว่านนี้ถูก รวมทั้งยังบอกสรรพคุณว่านได้ แต่ถ้า เข้าทรงเท็จหรือหลอกลวงแอบแฝง ก็จะไม่รู้จักว่านนี้ และท่านยังได้กล่าวไว้ว่า แม้แต่พระภูมิเจ้าที่ หรือเทพาอารักษ์ทุกองค์ ก็จะรู้จักว่านนี้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าว่านชนิดนี้จะเป็นว่านที่ภูตผีปีศาจอมนุษย์เกรงกลัว แต่ก็จะไม่ส่งผลหรือเป็นอันตราย ต่อผีปู่ย่าตายายหรือพระภูมิเจ้าที่ นี่ก็คือว่านทั้งสามชนิด ที่สามารถใช้ได้ทั้งกันและแก้ มีสรรพคุณ น่าปลูกเลี้ยง โอเคครับ สวัสดีครับ